สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ Toyota Life นะครับ แน่นอนว่า มาที่นี่ก็ต้องมีการเปิดตัวรถใหม่นะครับ ก็ รอบนี้เป็นคิวของ โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ นะครับ ตัว Generation นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นปรับปรุง ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าในแต่ละรุ่นนะครับ มีการปรับเปลี่ยนอะไรมั่ง แล้วก็พระเอกนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัว จี อาร์ Sport คันนี้มีการปรับเปลี่ยน แววมาว่านี่โห ทั้งแรงม้านะครับ มีการจูนใหม่อะไรต่างๆ ช่วงล่าง เรียกว่ามีการปรับให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า แต่ละรุ่นมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่เจ้าตัว โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ นะครับ รุ่น Pre Runner กัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ มาดูเจ้าตัว Pre Runner คันนี้นะครับ เป็นตัว แคปนะครับ สองประตู ยกสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตัว สองจุดสี่ จี ดี Super Power เกียร์อัตโนมัตินะครับ คันนี้นะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ กับ ระบบเกียร์ไม่มีการจูนใหม่นะครับ ยังเท่าเดิมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ยแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาก็จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งแรงม้าเท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ กระจังหน้าสีเทาเข้มและมาพร้อมกับโครเมียมนะครับ ตัวนี้ พร้อมกันชนหน้าใหม่นะครับ ที่ถูกออกแบบมานะครับ ให้ ดู สวยและสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้มล้อนะครับ เป็นแบบสีเทามากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Beam แอล อี ดี นะครับ ขนาดล้อที่ให้มานะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ขนาด สองห้าห้า หกสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ช่วงล่างก็ยังเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บันไดข้างนะครับ ด้านหลังเป็นแบบดัม เบรกนะครับ ตัวนี้ มาที่ตัวด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Guiding นะครับ คันนี้ โดยในรุ่นของเจ้าตัว Pre Runner หรือเป็นตัว รุ่นของ Hilux ในตระกูลอย่างพวก Z Edition อะไรต่างๆนะครับ พวกเครื่องยนต์กับ ช่วงล่างไม่มีการเปลี่ยนจะมีเปลี่ยนเฉพาะแค่ หน้าตาการออกแบบภายนอกนะครับ แล้วก็ภายในที่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวมาดูกันครับว่าภายในมีอะไรบ้าง เข้ามาดูภายในเจ้าตัว Hilux Revo Pre Runner คันนี้นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยภายในนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นกระจกมองหลังสามารถปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ออกแบบใหม่มา หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ จาก แปด นิ้วเป็น สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ แบบไร้สายเช่นกันนะครับ เหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะครับ สวิตช์ โหมดการขับขี่ Eco Power เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็รวมไปถึงเบาะนั่งนะครับ ใช้ แบบวัสดุและหนังสังเคราะห์ที่ ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้แล้วก็ หน้าจอนะครับ มีการเหมือนใส่เจ้าตัว ที เอฟ ที มาให้นะครับคันนี้ สำหรับ Hilux Revo Pre Runner คันนี้นะครับ ก็ สามารถตอบโจทย์ คนที่กำลังมองหารถปิกอัพนะครับ ในรุ่นในเรื่องของขับเคลื่อนสองล้อนะครับ เอาไว้ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ มาดูกันว่า Pre Runner เนี่ยจะตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาได้หรือไม่ครับ ก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับ สำหรับ Hilux Revo คันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการ collab กันระหว่างโตต้านะครับกับ ร้านดังนะครับสำนักแต่งชื่อดังนะครับในประเทศเลยก็ถือว่านัดแจ่มนะครับ เอ แซด ซี นะครับก็ถือว่ามีการ collab กันในเรื่องของการ ตกแต่งเจ้าตัว Z Edition คันนี้นะครับก็ดูกันนะครับแหมก็ต้องบอกว่า เป็นการตกแต่งแบบพิเศษนะครับ เรียกได้ว่า ยัง ไม่ได้ขายแน่นอนนะครับ ชุดแต่งนี้นะครับ แต่ในเรื่องของล้อโช้คอะไรต่างๆเบรกเนี่ย นัดแจ่มเขาขายอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเขาเป็นการออกแบบให้กับทาง โตต้าเป็นอย่างไรกันนะครับ แน่นอนว่าถ้าพูดถึงร้านนัดแจ่มนะครับ เขาก็ต้องพูดถึงเรื่องสีแหมคันนี้เขา ออกแบบมา เอ๊ะ หรือว่าเขาพ่นยังไม่เสร็จนะครับ ขาวแดงนะครับแหมคันนี้ก็ต้องบอกว่า แปลกตากันเลยนะครับมาดูกันนะครับ ชุดแต่งที่เขา collab นะครับ ที่ทาง เอ แซด ซี เขาทำให้ก็คือเป็นตัวลิ้นหน้านะครับ ที่ใส่เข้ามานะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งทางโตต้าเองก็ไม่มีขายนะครับก็ต้องบอกว่าแอบสอบถาม ทาง พนักงาน เอ แซด ซี นะครับเขาบอกว่าถ้าสนใจก็สามารถติดต่อ ร้าน นัดแจ่มได้นะครับ ก็ถือเป็นการออกแบบ ให้ดู เตี้ยลงนะครับ ตัวนี้ก็ถือเสริมความหล่อนะครับ ของตัวชุดชายล่างนะครับ โอเค มาถึงสเกิร์ตข้างก็เช่นกันนะครับ มีการ ใส่นะครับตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวตรงนี้ชุดใหญ่ขึ้นครับทำให้ดูเตี้ยนะครับ แต่แน่นอนว่าความเตี้ยเนี่ยมันไม่ได้เตี้ยเพราะโช้คนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงล่างเขา ใช้อะไรนะครับนะครับ เตี้ยสามารถล้ออมได้ขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ามาดู สเกิร์ตหลังก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถูกออกแบบโดย เอ แซด ซี เช่นกันนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ต้องบอกว่า ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ สไตล์ diffuser นะครับ แบบรถแข่งเลยนะครับ มาดูสปอยเลอร์กันนะครับ คันนี้ก็ถูกออกแบบมานะครับแน่สไตล์ เรียกได้ว่า drag เลยนะครับแน่ เป็นเชิดขึ้นมานะครับ พร้อมกับตัว Kevlar ด้านข้างนะครับ ก็ต้องบอกมองบ่งบอกถึงอารมณ์สปอร์ตนะครับ อ้าว สวัสดีครับน้าแจ่มแหมแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงนะครับ สิ่งที่ทาง เอ แซด ซี ใส่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็เป็น ล้อนะครับเวทวิวนะครับ ขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้วนะครับ ทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ มาพร้อมกับยาง Pirelli พี ศูนย์ พี แซด โฟร์ นะครับ ขนาด สอง ห้า ห้า สาม ห้า ยี่สิบ นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นสตัดแบบ Profender นะครับ รุ่น Queen Series นะครับ ในส่วนด้านหลังนะครับ เป็นแบบถุงลมนะครับ โดยใช้ถุงลมในรุ่นของ Gallery Stand นะครับทำให้ มีการโหลดเตี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับ สังเกตก็คือ มันอมยางไปเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นการออกแบบโดยเฉพาะของตัว เอ แซด ซี เลยนะครับ เบรกก็จะเป็นตัวรุ่นของ Brembo รุ่น จี ดี เอฟ Monoblock คันนี้นะครับ ที่ใส่เข้ามา ในส่วนของ อินเตอร์นะครับ คูลเลอร์นะครับ ก็ เป็นของ เอ แซด ซี นะครับ เป็นแบบไทเทเนียมเลยนะครับ รองรับเทอร์โบคู่นะครับ รวมไปถึงท่อไอเสียจากสำนัก เอ แซด ซี เช่นกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น Z Edition นะครับ สองจุดสี่ GD Super Power นะครับ คันนี้ก็เป็นการ collab กันระหว่าง Toyota กับ เอ แซด ซี นะครับ เป็นการ ตกแต่ง เพื่อนำมาแสดงโชว์นะครับ ให้เป็นดู guideline นะครับ ว่าเป็นอย่างไรในการตกแต่งก็ถือว่าเจาะกลุ่มวัยรุ่นโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ถือว่า ในตลาดก็มีจำนวนมากนะครับ มาดูกันนะครับว่า ถ้าชอบเป็นอย่างไรก็สามารถติดต่อไปได้ที่ เอ แซด ซี นะครับ ในเรื่องของการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับ รวมไปถึงเบรกล้ออะไรต่างๆเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสอบถามมาคร่าวๆก็ต้องบอกว่า ถ้าไม่รวมชุดแต่งนะครับ เบรกล้ออะไรนะครับ ช่วงล่างนะครับ ท่อไอเสียท่ออินเตอร์อะไรต่างๆเนี่ย ประมาณประมาณนะครับ สองแสน มีทอนนะครับ ส่วน ชุดสเกิร์ตนะครับ หน้า ข้างหลังเนี่ย สามารถติดต่อ เอ แซด ซี คุยกับน้าแจ่มโดยส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับ ว่าต้องการแบบนี้เลยครับ ก็ ติดต่อได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กับการรีวิวเจ้าตัว โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสเปคมันมีเยอะมากจริงๆครับ และรวมไปถึงรุ่นย่อยต่างๆ มีมากกว่า สิบ รุ่นแน่นอนนะครับ เป็นเรื่องปกติของตัวรถกระบะนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะไปรีวิวหรือทดสอบอะไรหรือทำคอนเทนต์อะไรนะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ